แต้มที่3ครับทุกคนเหยื่อหมานเราครับ KINGFROG Original นะครับกบใบพัดค่าย KINGFROG ครับทุกคน ดูครับช่อนนอนรู เอ็งข้อเลยทุกคน ตามมาจุ๊บ อยู่เลย ทุกคนวันนี้เราเอาเรือมาลอยตกปลาช่อนกันนะครับส่วนเหยื่อที่ใช้ผมใช้เป็น KINGFROG Original นะครับเป็นกบใบพัดค่าย KINGFROG นะทุกคนเป็นตัวเด็ดของผมเลยตัวนี้ได้ปลาช่อนเยอะมากเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็มีเวลาช่วงเย็นๆสักชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปตามหาปลาช่อนกันดีกว่ารอบแล้วเราก็มาตอนเย็นนะทุกคนแต่ปลากัดไม่ค่อยดีเพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็นกเป็ดน้ำลงเดี๋ยวทริปนี้เราแก้ตัวครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า อยู่เลย คน ไซส์ใหญ่ด้วย เราเข้าไปเอาก่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคน เพิ่งโดนตัวแรกเนี่ยครับ ปลาช่อนตัวนี้หายากมากเลยมัน ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไซส์ดีไซส์ดี โอ้ ไซส์ดีครับผมทุกคนครับได้มาแล้วครับแต้มแรกกัดเป็นกบ original นะครับของค่าย KINGFROG เป็นกบตัวหมานของผมเลยนะเนี่ยได้ปลาเยอะมากด้วยกัดจนสีเละไปหมดแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวตัวนี้เขาเก็บไว้นะครับเป็นตัวแรกที่ได้เอาใส่ถังตามหายากมากวันนี้ มาลงมาก็ลมเลยครับ ปลาช่อนนอนรู ดูครับ ช่อนนอนรู สู้ดีด้วยนะเนี่ย มันจะเป็นไซส์ใหญ่ทุกคน โอเคแต้มที่2เรามาแล้วใหญ่ด้วยตัวนี้ ติดมิ่นเหลือเกิน มันจะหลุดแล้วนะ ปึ๊บอุ้ยขาลูกปลาไปเต็มเลยคน ช่อนนอนรูครับตัวที่2มาแล้วครับ ตัวเดิมนะครับผม KINGFROG Original นะครับตัวหมานของผมเป็นเหยื่อของค่าย KINGFROG นะทุกคนสุดยอด แต้มที่2ครับเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนติดมิ่นมากครับผมนึกว่าจะหลุดเลย โอเค แถวนี้เหมือนจิบดีทุกคนนู่นเห็นไหมนู่นน่ะจิบปลาช่อนนะ เดี๋ยวเราไปรอจิบกันดีกว่า อาจจะได้สักตัวสองตัว นี่คุยไว้ก่อนเลย จู ก่อนจิบ ก่อนจิบ ใส่ดีด้วย ใส่ดีด้วย อุ้ยคักเลยครับผม ลักคักอีกแล้วแต้มที่3เรานะครับ เดี๋ยวขอตักดีกว่า โอเค ช่อนหน้าหนาวนะครับ แต้มที่3เรามาแล้วทุกคน แต้มที่3ครับทุกคนเหยื่อหมานเราครับ KINGFROG Original นะครับกบใบพัดค่าย KINGFROG ครับทุกคน สุดยอดครับ นี่ไซโลนะฮะ โอเค ยามเย็นก็ได้เรื่องนะครับทริปที่แล้วนกเป็ดน้ำลงนะทุกคนมันก็เลยแบบกัดไม่ค่อยดีนะครับทริปนี้ยังไม่เห็นนกเป็ดน้ำที่ฝั่งนี้เลยนะ จูแต่ที่สี่มาแล้วคน ไกด์ไม่ได้ปิดด้วย โอเคไซส์สวยนะครับ เอฟ ตัวหมานเราครับโดนอีกแล้วคนกบ original นะครับของค่าย KINGFROG ครับผมนี่คน ยังเด็ดนะครับ ตัวเดียวตัวเดิมเลยไปตอนนี้ผมขอเก็บก่อนนะใกล้มืดแล้วทุกคน ทำเวลาหน่อย เอ็งข้อเลยทุกคน ตามมาจุ๊บ แต้มที่5เรามาแล้วลงไปเต็มคอเลยครับ ส่งอะ <laughs> กบใบพัดผมส่งเลยนะทุกคน นี่ อีกหนึ่งแต้มไซส์ดีด้วยนะ ดูสิเห็นนี้ผมส่งอะลงไปเต็มคอเลย สายวิ่งก็สับเลยอะเป็นกบใบพัด original นะครับของค่าย KINGFROG นะทุกคน เนี่ยเวลาแบบตามมาหลายๆทีเนี่ยผมก็ส่งแบบนี้ด้วยประจำเลยนะครับ ปลดยังไงล่ะเนี่ยเขาลิ้นอะ อุ้ย มันแหก ยังไงก็ไม่หลุดหรอก ปลดอย่างยาก เวลากลับบ้านแล้วทุกคน วันนี้ผมได้5แต้มนะ รู้สึกว่า ไม่มีนกเป็ดน้ำนะครับปลากัดดีเหมือนเดิม ไปเราต้องเอาเรือขึ้นรถอีก